หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่สิบเสือกึ่งพุทธกาลตอนการพบครั้งแรก ชั่วอึดใจหนึ่งเต็มเต็มทุกคนนิ่งอั้นต่างคนก็ต่างมองดูตากันโดยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาบรรยากาศภายในห้องนั้นก็เต็มไปด้วยความอึดอัด ข้าพเจ้าเองแม้จะเชื่ออะไรยากนอกจากจะประกอบไปด้วยหลักฐานและเหตุผลพอ หรือประสบด้วยตนเอง ยังอดที่จะหวั่นไหวไปไม่ได้ด้วยน้ำหนักของเรื่องราวเหล่านั้นตลอดเวลามือทั้งสองของผู้กำกับการตำรวจกำเข้าแล้วก็คลายออกสายตาทั้งคู่ของเขามองออกไปในความมืดภายนอกสีหน้าบอกความตื่นเต้นเหมือนได้สำนึกหรือหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าเสือหรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นสัตว์กึ่งพุทธกาลกำลังเลาะข้ามรั้วหรือกำบังกายอยู่ณที่หนึ่งที่ใดในเงามืดของใต้ถุนเรือนราวนาทีต่อมาเขาก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงพึมพำว่าถ้าเพียงแต่ตากระเหรี่ยงนั่นผมก็คงหัวเราะด้วยความขบขันในเรื่องที่แกเล่าเสืออะไรกันรอยตีนใหญ่เท่าช้าง แต่นี่คุณเรืองยืนยันเพราะฉะนั้นมันก็คงจะเป็นความจริงร้อยเอกเรืองอ๋อมันเป็นความจริงครับผู้กำกับถึงเหตุการณ์ที่ตะเกิลเล่าก็เหมือนกันนอกจากเขาพังอีกไม่กี่วันวังโพก็คงจะร้างตามไปด้วยทุกหนทุกแห่งมีแต่ความหวาดกลัวจนแทบจะไม่เป็นตัวเป็นตนไปตามๆกันผู้กำกับวันหนึ่งมันจะมาถึงการ วันหนึ่งที่นี่ก็จะกลายเป็นเมืองร้างอย่างตาชีปะขาวทำนายไว้คุณพระช่วยบอกผมหน่อยคุณศักดิ์ว่าผมจะทำอย่างไรต่อไป ผมคิดว่าผู้กำกับคงรายงานด่วนเข้าไปในกรุงเทพแล้ว ครับ คำสั่งที่ผู้กำกับได้รับล่ะบ้าเท่านั้นเองที่ผู้ใหญ่ท่านโทรเลขตอบมาคำเดียวแท้ๆจะว่าอย่างไรก็ไม่ว่าข้าพเจ้าได้ยินเสียงก็หัวเราะ <laughs> ผมเห็นใจทั้งฝ่ายผู้กำกับและผู้ใหญ่ทางโน้นอย่าลืมว่าตาเกิ้ลเป็นคนของผมคุณเรืองก็เชื่อถือได้ถึงงั้นบวกกับเรื่องพิลึกกึกกือที่มาได้ฟังจากคุณลบกับคณะแล้วผมก็ยังลังเลใจอยู่นั่นเองในข้อเท็จจริงของมันเสือไฟใหญ่ราวกับม้าเทศเขี้ยวยาวราวกับงาช้างสว่างไปทั้งตัวราวกับทาด้วยฟอสฟอรัสคิดดูเถอะครับว่าผู้บังคับบัญชาทางโน้นจะเห็นเป็นอย่างไรในเมื่อผมเองยังอยากจะหัวเราะ <laughs> หมายความว่าถึงคุณศักดิ์เองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ไม่มีใครจะคิดว่ามันจะเป็นไปได้จนกว่าจะเห็นด้วยตาของตนเองและผมจะขอทดลอง นายตะเกิลอุทานฉันรู้ตะเกิลข้าพเจ้าบอกแกเราทุกคนเพิ่งจะหายเหนื่อยมาใหม่ๆจากการติดตามมนุษย์หิมพานต์คู่นั้น ฉันรู้ว่าการเดินทางตามเทือกเขาจาก ทิวถนนธงชัยมาถึงตะนาวศรีหมายถึงอะไรความทุกข์ยากตรากตรำที่เราได้รับและภัยที่เราได้เผชิญเหลือบากกว่าแรงยิ่งกว่าครั้งใดๆอย่างน้อยที่สุดเราก็ควรจะได้พักผ่อนสักสองสามเดือนหรือปีแต่เมื่อทั้งกาญจนบุรีกำลังตกอยู่ในความระส่ำระสายอย่างนี้เมื่อไม่มีใครสนใจพอที่จะออกไปที่นั่นนอกจากผู้กำกับการซึ่งไม่คุ้นกับชีวิตอย่างนี้ เพื่อพิสูจน์ให้แน่ว่ามันอะไรกันเป็นเสือจริงก็จะได้จัดการปราบหรือเสือเก๊ก็ประกาศความจริงให้ใครๆรู้ ฉันก็คิดว่าเราน่าจะยอมเสียเวลาสักสองสามวันรับใช้ผู้กำกับที่ท่านเคยให้ความช่วยเหลือและความสะดวกแก่เรามาหลายครั้งแล้วเฮ้ยข้อนั้นน่ะถูกของนายกะเหรี่ยงชราถอนใจตาเกิ้ลสงกาอยู่ก็แต่ว่าที่นี้จะได้ใครล่ะเป็นคนนำทางของเราคนเก่าที่ผู้กำกับให้ไปกับตาเกิ้ลกับนายทหารเรืองคราวนี้นะจับไข้ไปแล้วคำทักท้วงของแกทำให้ข้าพเจ้าได้คิดทั้งตาเกิ้ลร้อยเอกเรืองไม่ชำนาญภูมิประเทศของกาญจนบุรีภาคนี้ข้าพเจ้าเองแม้จะเที่ยวอยู่หลายปีหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ว่างเว้นไปเสียนานขณะเดียวกันก็เป็นการสุดวิสัยที่เราจะหวังพึ่งคนนำทางหรือพรานท้องถิ่นได้ เมื่อข่าวสัตว์ประหลาด บ้างเรียกเสือไฟบ้างก็เรียกเสือผีที่กำลังอาละวาด ลือกันกระฉ่อนไปทั้งกาญจนบุรีเช่นนั้นผู้กำกับการเองก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรเราได้นอกจากปัญหาเสบียงอาหารและกำลังใจอย่างไรก็ดีในที่สุดข้าพเจ้าก็พยายามหาทางออกจนได้เอ่ยขึ้นว่าถ้าเรายึดแควใหญ่และแควน้อยเป็นที่หมายในเวลาหลงทางแกคิดว่าจะสามารถกลับมาถึงกาญจนบุรีได้ไหมตะเกิลโอ้ยอย่าว่าแต่กาญจนบุรีเลยนายถึงบางกอกปากน้ำโพหรือเชียงใหม่ก็ไปถึงแกรับรองอย่างแข็งขัน งั้นก็ตกลงเราไม่จำเป็นจะต้องอาศัยคนนำทางฉันยังจำภูมิประเทศบนสองฝั่งแควน้อย ซึ่งเสือไฟตัวนั้นอาละวาดได้ เราจะเริ่มจากเขาพังที่แกพบซากกิมชัยและผู้กำกับเพิ่งได้รับรายงานว่าเสือตัวนั้นกินเหยื่อรายใหม่ของมันกะเหรี่ยงชรามองหน้าข้าพเจ้าเป๋งขณะที่ตั้งกระทู้ถามว่าแล้วเดินกันไปงั้นหรือนายตะเกิ้ลเห็นรถไฟทุกขบวนจอดนิ่งอยู่ที่สถานีไม่มีคนไม่มีควันเขาพังวังโพ ถูกตัดขาดจากกาญจนบุรีแล้วนอกจากทางเรือผู้กำกับการตำรวจได้ฟังก็ยกมือขึ้นเกาคางมองดูเราอย่างเต็มไปด้วยความครุ่นคิดสักครู่ก็เอ่ยขึ้นว่าคุณพร้อมที่จะออกเดินทางได้เมื่อไหร่ครับคุณศักดิ์อ๋อเดี๋ยวนี้ทันทีนายตะเกิลอุทานอีกข้าพเจ้าตัดบทว่าฉันรู้ตะเกิลว่าแกกับคุณเรืองเหน็ดเหนื่อยมาใหม่ๆแต่ถ้าได้รถไฟก็คงมีโอกาสนอนหลับได้หลายชั่วโมงกว่าจะถึงเขาพังแต่ก็ได้ฟังก็คลางเบาๆเฮ้ยบางทีก็อาจจะหลับไปเลยไม่มีตื่นไม่มีเขาพังไม่มีวังโพไม่มีตาเกิลอีกต่อไปแต่ลองดูกันเถอะนายรอยตีนเสือตัวนี้มันใหญ่เสียจนตาเกิลเองอยากเห็นตัวเหมือนกันขอเวลาประเดี๋ยวผมจะลองพูดกับนายสถานีดูก่อนคุณศักดิ์ผู้กำกับบอก เราชอบกันมากคิดว่าจะสำเร็จเมื่อรู้ว่าผมไปส่งด้วยแต่ถ้าเหลวเราจะไปทางเรือเร็วเขาลุกขึ้นและหายเข้าไปในห้องติดกันเราได้ยินเสียงโต้ตอบอยู่นานคาดคั้นสัพยอกและบังคับครั้นแล้วผู้กำกับก็หัวเราะเดินกลับออกมาด้วยใบหน้าอันยิ้มแฉ่ง <laughs> ตกลงครับนายสถานีจะไปด้วยเขาบอกว่ารถไฟพร้อมที่จะออกได้ในครึ่งชั่วโมงงั้นขอเวลาพวกเรากลับไปเตรียมตัวที่ที่พักสักครู่เสร็จแล้วจะไปคอยอยู่ที่สถานีเลยทีเดียวข้าพเจ้าว่าเมื่อพากันออกมานอกบ้านผู้กำกับข้าพเจ้ารู้สึกประหลาดใจที่ถนนหนทางว่างเปล่าไปหมด ผู้คนก็ปิดประตูหน้าต่างอาคารร้านค้าเข้านอนกันแต่หัวค่ำ เราพยายามเคาะประตูโรงแรมที่เราพักอยู่นาน นายจีซึ่งทำหน้าที่ทั้งผู้จัดการและบอยประจำโรงแรมเสร็จจึงออกมาเปิดรับหลังจากซักถามแล้วซักถามเล่าจนแน่ใจว่าเราเป็นใครเป็นความตั้งใจของข้าพเจ้าว่าการเดินทางคราวนี้อย่างมากก็คงกินเวลาไม่เกินเจ็ดวันเพราะฉะนั้นจึงกำชับให้ทุกคนเตรียมสัมภาระประจำตัวไปเท่าที่จำเป็นสำหรับเดินทางเบาที่สุดที่จะเบาได้เพียงแต่จะไปคิดเสียใจภายหลังว่าสำคัญผิดคิดประมาทไปเพียงไรเมื่อการเผชิญภัยซึ่งข้าพเจ้าเห็นเป็นเรื่องธรรมดาสามัญและคงจะกินเวลาไม่นานกลายไปเป็นเรื่องพิลึกกึกกือประหลาดมหัศจรรย์ยิ่งเสียกว่าการขุดพบเครื่องใช้ของมนุษย์สมัยล้านปีที่บ้านเก่าและเราต้องใช้เวลานานกว่าการผจญภัยครั้งใดๆเสี่ยงชีวิตมินเมต่อความตายยิ่งกว่าครั้งใดๆเมื่อเราไปถึงสถานีรถไฟใน ยี่สิบ นาทีต่อมาปรากฏว่าแทนที่เราจะไปคอยผู้กำกับผู้กำกับพร้อมด้วยกองทัพตำรวจกว่าโหล ครบสับไปด้วยปืนเล็กยาวและปืนกลมือล่วงหน้ามาคอยอยู่แล้วเขาแนะนำให้ข้าพเจ้ารู้จักกับนายสถานีซึ่งยังหนุ่มใจดีพูดน้อยและได้แต่ยิ้มเมื่อถูกซักถามไม่ว่าจะปฏิเสธหรือรับราวสิบนาทีต่อมารถไฟก็ใช้จักรออกจากชานชาลาสถานีท่ามกลางความมืดทั้งพนักงานและครอบครัวที่มายืนรอดูเราอยู่เหมือนกับดูขบวนแห่นักโทษประหารซึ่งกำลังเดินทางไปสู่ตะแลงแกง ทุกหนทุกแห่งที่เราผ่านไปนอกจากแสงไฟที่ส่องลอดออกมาจากฝาเรือนที่ปลุบางหลังชาวบ้านต่างปิดประตูอยู่แต่ในบ้านทั้งนั้นแม้แต่วังโพซึ่งเป็นสถานีใหญ่และรถไฟผ่านเมื่อใกล้เที่ยงคืนก็เงียบเชียบราวกับตำบลร้าง ตลอดทางขณะที่ตำรวจทั้งโหลบ้างนั่งบ้างก็ยืนตะคุ่มเคร่งเครียดอยู่ในเงามืดของรถโบกี้คันนั้นทั้งร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลซึ่งเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทางหลับปุ๋ยไม่มีใครพูดไม่มีใครคุยอะไรกันจนกระทั่งรถจักรผ่อนฝีเท้าลงเมื่อขึ้นสะพานเลียบไปตามชานเขาเหนือแควน้อยใกล้จะถึงถ้ำกระแสทันใดนั้นเองรถจักรก็ห้ามล้อหยุดอย่างกระทันหันโบกี้คันที่เราโดยสารไปกระแทกเข้ากับตอนท้ายจนทุกคนหัวปักหัวปั๊มได้ยินเหมือนเสียงอะไรตกลงไปในแม่น้ำทางซ้ายมือเราดังโครมใหญ่พร้อมๆกับเสียงใครตะโกนมาจากรถจักรคันหน้าจนเสียงหลงว่าผู้กำกับครับผู้กำกับอะไรกันวิทูลดูในแม่น้ำดูคุณพระช่วยทุกคนตะเกียกตะกายลุกขึ้นจากพื้น ที่ลงไปนอนแอ่งแมงอยู่และที่นั่งโผล่ออกไปตามช่องหน้าต่างรถด้านแม่น้ำความมืดของแควน้อยข้างล่างและระยะสูงจากรางรถไฟลงไปทำให้เราไม่สามารถจะแลเห็นอะไรอยู่เป็นนานนอกจากประกายของน้ำที่กระเพื่อมกระทบกับแสงดาวเบื้องบนครั้นแล้วทุกคนก็ตะลึงไปเมื่อประกายสุกเรืองเหมือนทาด้วยฟอสฟอรัสของร่างหนึ่งซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นสัตว์สี่เท้าโผล่ขึ้นที่ชายหาดของฝั่งตรงข้ามตะเกิลซึ่งยืนอยู่ข้างๆเอื้อมมือมาเกาะแขนข้าพเจ้าไว้แน่นพึมพำออกมาอย่างคนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวว่าหยิกตะเกิลทีนายตะเกิลอยากรู้ว่าตามันแก่และฝาดไปจะได้หยุดหนุ่มเสียทีหรือว่ามันเป็นจริงมันเป็นจริงตะเกิลแปลกเหลือเกินประหลาดอย่างไม่เคยเห็นนับแต่เกิดมา แต่ว่ามันอะไรแน่ตาเกิลฉันดูลักษณะมันคล้ายๆกับเสือแต่ดูๆไปก็เหมือนจะไม่ไม่ใช่เชื่อนายดีกว่าอย่าเชื่อตาเกิลเลยเวลานี้นึกถึงแต่ยายมองเห็นแต่ยายนายว่าเสือก็เสือไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ก่อนที่ข้าพเจ้าจะหันไปตอบอะไรต่อไปก็ได้ยินเสียงสบถเบาๆดังมาจากผู้กำกับหนุ่มซึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่างถัดไปครั้นแล้วเสียงปืนเล็กยาวก็ดังขึ้นนัดหนึ่งโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงอย่างไรก็ดีเสียงนั้นเองเหมือนจะเป็นคำสั่งหรือสัญญาณเพราะในพริบตาต่อมาปืนกลในมือของตำรวจหลายกระบอกก็แผดเสียงรัวสนั่นราวกับเสียงประทัดแตกหาฝนกระสุนต้องพื้นน้ำเป็นประกายแม้กระนั้นสัตว์ประหลาดสุกสว่างไปทั้งตัวเหมือนทาฟอสฟอรัสก็ผ่านป่าละเมาะเหยาะย่างขึ้นฝั่งหายลับไปราวกับกระสุนปืนเหล่านั้นไม่ระแคะระคายผิวของมันเลยจนนิดเดียวทันใดที่ร่างสัตว์ประหลาดนั้นหายไปและเสียงปืนสงบลงนั่นเองเสียงหัวเราะเยาะเย้ยราวกับว่าขบขันเสียเต็มประดา ก็ดังมาจากเนินเขาเหนือศีรษะเราขึ้นไปมันเป็นเสียงของผู้ชายห้าวๆและสั่นเครืออย่างน่ากลัวมากกว่าจะน่าฟัง <laughs> ครั้งหนึ่งข้าเคยบอกพวกเจ้าหนุ่มผู้ชอบทำลายไปแล้วว่าไม่มีปืนผาอาวุธอะไรจะมาฆ่ามันได้คราวนี้พวกเจ้าได้เห็นแก่ตาเองว่าข้าพูดอะไรไม่เป็นนอกจากความจริงยิงมันทำไมเสียลูกปืนเปล่าๆกระสุนทุกนัดที่เจ้ายิงถูกมันนั่นแหละจะทำให้มันกระหายเลือดเนื้อมนุษย์ขึ้นอีกหลายเท่าเจ้ามีแต่จะทำให้ข้าหมดปัญญาที่จะเอามันไว้ในอำนาจได้ต่อไปโอ้ยข้ามองไม่เห็นอะไรอีกแล้วนอกจากความชิบหายรอคอยเจ้าอยู่ข้างหน้าท้องฟ้ามีแต่สีเลือดตามพื้นดินก็กองไปด้วยกระดูก ไม่เชื่อข้าก็คอยดูต่อไปคอยดูต่อไป <laughs> เสียงคล้ายๆกับคนในบ้านหลังคาแดงที่นายพาตะเกิลไปดูวันนั้นตะเกิลพึมพำมือฉันตะเกิลแล้วยังอุตส่าห์มาหลอกได้นะมีเสียงตวาดมาในกระทันหันว่าไอ้กระเรียงเฒ่าหลายเมียนั้นว่าอะไรข้าเดี๋ยวได้ถูกหักคอตะเกิลได้ฟังก็ยักไหล่อ๋อเรื่องเล็กเจ้าพ่อพูดไปเปลืองน้ำลายคนหักคอตาเกิลได้มีแต่ยายคนเดียวเสียงห้าวๆและเต็มไปด้วยความดุดันนั้นหายไปชั่วขณะหนึ่งข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้ว่าสายตาแลเห็นร่างขาวๆร่างหนึ่งเคลื่อนไหวไปตามหน้าผานั้นมันคงจะเป็นภาพจริงแต่ก็อาจจะเป็นภาพลวงตาจนกระทั่งหายลับไปทางไหล่เขาเหนือถ้ำกระแสแม้กระนั้นทุกคนก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงชัดเจนด้วยกันทุกคน จากการสอบถามพนักงานขับรถต่อมาเราได้รับรายงานว่าทันทีที่รถไฟโผล่จากโค้งของไหล่เขาประกายวาวก็ปรากฏขึ้นระหว่างซอกหินข้างขวาชั้นแรกเขาก็คิดว่าพวกคนงานก่อไฟผิงอยู่ตรงนั้นครั้นแล้วก็ตะลึงงันห้ามล้อโดยไม่ทันรู้ตัว เมื่อเห็นร่างอันสว่างเรืองของเสือใหญ่เพ่นแผลวตัดหน้ารถจักรตกลงไปในน้ำผู้กำกับการตำรวจหนุ่มนิ่งฟังด้วยสีหน้าซึ่งปั้นยากครั้นแล้วก็หันมาหาข้าพเจ้าพึมพำว่าตรงกับที่คุณลบและพลานซึ่งไปกับคณะแกเล่าทุกอย่างไม่ต่างกันเลยเสือไฟใหญ่ยังกะม้าเทศเขี้ยวยาวราวกับงาช้างแล้วก็มีชีประขาวคนนั้น ความตั้งใจของคุณยังมั่นคงอยู่หรือคุณศักดิ์ที่จะไปถึงเขาพังครับเราจะตั้งต้นจากที่โน่นจากที่ที่มันกินคนเป็นครั้งสุดท้ายแต่เวลานี้มันปรากฏขึ้นที่นี่ไม่เป็นไรครับมันจะต้องกลับไปที่นั่นกลับไปหาซากเหยื่อของมันถ้ามันเป็นเสือจริงเสือที่สุกสว่างเหมือนทาด้วยฟอสฟอรัสผู้กำกับพึมพำประหลาดเหลือเกินที่กระสุนปืนของเราดูเหมือนจะไม่ระแคะระคายมันจนนัดเดียวทำไมคุณถึงไม่ยิงคุณศักดิ์ไกลมากไปข้าพเจ้าตอบและไม่เห็นศูนย์ปืนถนัดยากที่จะยิงให้ถูกมันได้ผมไม่เคยยิงอะไรที่ผมไม่แน่ใจถ้าเป็นเสือยิงถูกที่ไม่สำคัญลำบากไปก็รังแต่จะเป็นภัยยิ่งขึ้น เมื่อความตื่นเต้นของทุกคนค่อยคลายรถไฟของเราก็ออกเดินทางต่อไปอย่างแช่มช้าและระมัดระวังยิ่งขึ้นด้วยเหตุนี้เองกว่าจะถึงสถานีเขาพังซึ่งเป็นจุดสุดหนทางรถไฟเวลาก็ล่วงเข้าไปเกือบยามสามความสะดุ้งสะเทือนที่ต่างได้รับณถ้ำกระแสทำให้ไม่มีใครกล้าลงจากรถไฟตรงกันข้ามทุกคนคงปิดประตูหน้าต่างนอนรวมกันอยู่ในรถโบกี้คันนั้นเองจนกระทั่งรุ่งเช้าหลังจากกินกาแฟและอาหารเบาๆพอรองท้องแล้วเราก็เริ่มออกสำรวจอย่างเร่งร้อนเขาพังทั้งตำบลอยู่ในสภาพหมู่บ้านร้างว่างเปล่าและเยือกเย็นไปทั่วทุกหนทุกแห่งหาแม้แต่สักชีวิตหนึ่งไม่ได้เหตุร้ายรายหลังที่สุดซึ่งอุบัติขึ้นเมื่อวานทำให้มีการอพยพใหญ่ในเย็นวันเดียวกันและราษฎรชาวบ้านคนใดที่ยังพยายามกัดฟันอยู่เพื่อดูแลประโยชน์ในการยังชีพของตนก็ทนต่อไปอีกไม่ได้ไม่มีควันไฟออกมาจากหลังคาเรือนหลังใดไม่ได้ยินเสียงสุนัขไม่มีแม้แต่แมวเป็ดไก่และสัตว์เลี้ยงใดๆทั้งสิ้นจึงเป็นการสุดวิสัยที่เราจะสอบถามรายละเอียดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นสังหารเหยื่อของมันที่ไหนด้วยอาการอย่างใดและคาบศพไปกินที่ใด อย่างไรก็ดีขณะที่เรายกขบวนเดินตามกันไปทางเขาพังนั่นเองพอพ้นหมู่บ้านออกมาตาเกิ้ลก็เอื้อมมือมาสะกิดข้าพเจ้าชี้ออกไปข้างหน้ากระซิบว่าดูอะไรแน่นายใครว่ากาญจนบุรีสิ้นคนดีสายตาทุกคู่แลตามไปทางมือแกชี้แล้วทุกคนก็อุทานเบาๆออกมาด้วยความประหลาดใจเมื่อแลเห็นชายชราทั้งอายุและรูปร่างไล่เลี่ยกับตาเกิ้ลคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่ข้างกองไฟ ในเพิงเล็กๆใต้ต้นกลางข้างทางทั้งๆที่อากาศบนเขาหนาวยะเยือกเช่นนั้นผ้าผ่อนที่พันกายแกก็มีแต่กางเกงดำขาสั้นและผ้าขาวม้าที่คลุมไหล่ผืนเดียวรอบเพิงที่พักไม่มีรั้วไม่มีหนามสะหรือเครื่องกีดขวางนอกจากสายสิญจน์เส้นเดียววนไปโดยรอบผู้กำกับการตำรวจหนุ่มเดินตรงเข้าไปที่แกเอ่ยถามด้วยเสียงซึ่งบอกความคลางแคลงเต็มที่ในสติสัมปชัญญะของแกอยู่คนเดียวหรือลุงเปล่าเจ้านายก่อนเสือผีนั่นมาเราอยู่กันหลายคนเป็นคำตอบช้าๆด้วยสำเนียงของชาวอีสานเขาอพยพไปวังโพกันหมดแล้ว ลุงยังอยู่ทำไมลุงไม่กลัวหรือ กลัวอะไรกันเจ้านายในชีวิตของผมเคยกลัวอย่างเดียวแต่เรื่องอดตายความกลัวอื่นๆไม่สำคัญนี่แหละถึงได้จากร้อยเอ็ดมาหางานทำอยู่ที่นี่ปีกว่าแล้วผมต้องอยู่ที่นี่เพราะมันเป็นชีวิตใหม่ของผมงั้นทำไมไม่เข้าไปอยู่เสียในบ้านฉันเห็นว่างถมไปมานอนอยู่กลางแจ้งเช่นนี้เดี๋ยวก็จะไม่มีทั้งชีวิตใหม่และชีวิตเก่าเท่านั้นเองชายชราชาวอีสานยักไหล่ก้มลงเขี่ยไฟในกองให้ลุกเพื่อความอบอุ่นแล้วก็เอ่ยตอบว่าเหย้าเรือนของคนอื่นปลูกสร้างไว้ เข้าไปอยู่ได้จังไดถึงไม่ผิดกฎหมายก็ผิดกฎใจบ่เคยยากก็จะยากผักปลาที่บ่ใช่ของเราก็จะเอากินผู้กำกับแต่ลุงก็รู้ว่าเสือตัวนั้นชายชราเลิกคิ้ว ตัวไหนกัน เสือที่นี่มีหลายตัวเหลือเกินเมื่อคืนก็มาหอนให้หูบหาบไปหมดทั้งเขาแต่พอเสือเจ้าเสือผีเสือนรกแดงเป็นไฟทั้งตัวตัวนั้นคำรามขึ้นหนเดียวเสือเล็กเสือใหญ่ทั้งหลายก็หายหัวไปเลยข้าพเจ้าสอดขึ้นกระทันหันว่าเวลาเท่าไหร่กันลุงที่เสือเจ้าเสือผีเสือนรกแดงเป็นไฟไปทั้งตัวตัวนั้นร้องเกือบยามสามก่อนหน้ารถไฟเจ้านายจะมาถึงอึดใจเดียว เราทุกคนมองหน้าดูตากันทั้งผู้กำกับนายสถานีและพลตำรวจเหล่านั้น กระสับกระส่ายขณะที่ร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลยกมือขึ้นเกาคางและหลังใบหูอย่างครุ่นคิด ตกลงสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ย้อนกลับมาที่นี่ภายหลังที่เผชิญกับเราณบริเวณถ้ำกระแส เมื่อตอนเที่ยงคืนแล้วบางทีอาจจะเป็นเพราะคิดถึงเหยื่อของมันและบางทีก็อาจจะเป็นเพราะที่นั่นเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยเราต้องการรู้ความจริงข้อนี้ให้แน่ชัดลงไปภายในเวลาอันเร็วที่สุดที่จะเร็วได้ก่อนจะตัดสินใจอะไรลงไป ด้วยเหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงถามเกือบไม่หายใจว่า บอกได้ไหมลุงว่ามันร้องมาจากไหนในซ่องเขาที่มันคาบเอาศพคนงานรถไฟไปทิ้งไว้เมื่อวานนั่นแหละนาย น่าอายเหลือเกินที่เขาปล่อยให้มันนอนอืดอยู่ที่นั่นไม่มีการปัดรังควานผีตายโหงไม่มีการฝังข้าพเจ้ารู้ดีว่าทั้งร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลคงใจเต้นเป็นตีกลองอย่างเดียวกันขณะที่ได้ยินประโยคนั้นถ้าศพของคนตายยังอยู่ที่นั่น ถ้าเสือประหลาดตัวนั้นยังกินซากไม่หมดบางทีโอกาสสำหรับเราจะจัดการกับมันก็จะเปิดให้ ในเมื่อมันจะกลับมาหาเหยื่อของมันอีกข้าพเจ้าตั้งกระทู้ต่อไปด้วยความกระตือรือร้นตามเดิมว่าพาเราไปที่นั่นหน่อยได้ไหมลุง โอ้ยเรื่องของเจ้านายใครจะปฏิเสธได้แต่ไปดูมันทำไมศพของคนตายน่ะไม่เห็นมีอะไรนอกจากความน่าเกลียดและกลิ่นเหม็นมันเป็นของชอบของนายอย่าขัดใจเลยตาตาเกิ้ลว่าข้าพเจ้าขอร้องให้ผู้กำกับและนายสถานีพร้อมด้วยตำรวจหมวดนั้นคอยอยู่ข้างล่างก่อน อธิบายให้ฟังถึงความจำเป็นที่เราจะต้องสำรวจตรวจบริเวณที่ซากศพนั้นถูกลากไปทิ้งไว้แต่ลำพังก่อนที่จะตกลงใจว่าควรทำอย่างไรต่อไปครั้นแล้วก็เดินตามหลังชายชราชาวอีสานผู้นั้นขึ้นเนินเขาข้างหลังไปมันเป็นภูมิประเทศที่ข้าพเจ้าเคยเที่ยวเคยปีนป่ายมาหลายครั้งต่างแต่คราวนี้ต้องเพิ่มเติมความระมัดระวังทุกฝีก้าวขณะที่เราผ่านสุมทุมพุ่มไม้และโขดหินใหญ่ตอนใดที่คะเนว่าเสือหรือสัตว์ประหลาดตัวนั้นจะกำบังกายอยู่ได้ในที่สุดราวครึ่งชั่วโมงต่อมาชายชราก็นำเราเลียบตามชานเขาที่ลาดลงไปสู่หุบเขาเล็กๆหุบหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยพุ่มไม้เตี้ยๆและต้นมะค่าอันสูงละลิบลิ่วแล้วยกมือชี้ไปที่ซอกหินทางขวามือ ชั่วขณะหนึ่งตาเกิ้ลถือแฝดลูกซองอันเหมาะกว่าปืนชนิดใดในกรณีเช่นนั้นกวาดสายตาไปทั่วบริเวณโดยรอบจนแน่ใจแล้วก็วิ่งเต๋อลงไปที่ซอกหินดังกล่าวข้าพเจ้าเห็นแกก้มลงพิจารณาสิ่งนั้นและผืนดินใกล้เคียงกันอยู่สักอึดใจก็ลุกขึ้นยืนโบกมือเรียกด้วยเสียงซึ่งบอกความตื่นเต้นว่าชอบกลเสียแล้วล่ะนายเร็วเข้าจะได้การถ้าจะได้การการการ